ซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าเก้านะครับนักชกมุมแดงเจอกับสำออยน้อยศิษย์กรุงนะครับอยู่มุมน้ำเงิน แม่เจ้าออยนี่
โอ้
ระดับอาจารย์โอ้ยโดนก่อนครับ
โดนตบซ้าย
แม่โดนโดนก็ไปซ้ายครับโดนก็ไปทีครับ
โอ้ย แหมสะดุ้งโหยงเลยนะครับ มองนาฬิกาเลยครับสำออยน้อยอ้าว
อ้าวเกิดอะไรขึ้นครับ เหมือนว่าจะแยงแยงนะครับตอนนี้อ่ะแตกด้วยครับโอ้ เอาละครับงานยากแล้วครับโอ้โหสำออยน้อย โอ้นี่ครับ ซุปเปอร์เจ๋งนี่กำลังขาขึ้นนะครับ
ครับ
ล่าสุดก็ชนะพันศักดิ์มานี่ครับศิริเจ้าพันศักดิ์มาทั้งคู่นะครับ เอา มีตำหนิซะแล้วครับสำออยน้อย โอ้โหดูครับ
ม
ชำเลืองมองีเวลาด้วยแล้วครับตอนนี้
มีรอยแยกบนใบหน้าใช่แล้วนะครับแม
แตกแล้วนะครับมาเลือดอาบแล้วนะครับไหลเป็นทางครับเดี๋ยวต้องทีมงานคัดเลือดนะครับ
่
ของศิษย์กรุง ในช่วงของปลายยกที่สองครับ ตอนนี้สำรอยน้อยครับ ประคับประคองตัวอยู่ครับ โอ้โหเลือดเข้าตาเลยทีเดียว เอารอหน่อยครับโอ้โหโดนขวาไปที ไม่ย้ำเข้าไปที่จุดเดิม ซุปเปอร์เจ๋ง
เขาเขาบอกว่าขยายพื้นที่คุณเป๊กกี้
อ่ะ
ถ้าตัดถนนนี่มีประโยชน์ครับแต่ว่าขยายพื้นที่บนใบหน้านี่บาดแผลมันจะกว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับ
หลากหลายนะครับในขณะที่อีกคนหนึ่งกำลังขาขึ้นนะครับแหมมันก็อ้าวนี่ครับอ้าวสำออยน้อยนักชกรุ่นพี่สู้แล้วครับอ้าวแล้วครับโดนแทงขาขวาอ้าวแหมบอกแทงสูงๆหน่อยน้องอ่าขอโทษขอโพยกันครับ เริ่มใหม่สำออยน้อยต้องสู้ครับ ไม่สู้ก็ไม่รู้จะเอาอะไรไปชนะแล้วครับเอาไล่แขนตี
มาเติมเกมลุกเข้าไปนะครับ ตอนนี้ แผลที่แตกออกมานะครับเป็นเลือดนะครับตอนนี้เขาเรียกว่า มันเป็นเขาเรียกว่าอุปสรรคแล้วนะครับมาโอ้ย
โอ้ยไปแล้ว
โดนสวนนะครับมาล่วงเลยทีเดียว อ่ะกรรมการต้องนับครับ
ต้องนับครับต้องนับครับแม่
พอ
อ่ะ
ไม่ไหวครับแม่
ยุติการชกนะครับ
ก็ก็เป็นการ
มา
save นักกีฬาไปด้วยนักมวยไปด้วยคุณเป๊กกี้ครับ เพราะว่าดูแล้วสภาพร่างกายแม่ทีต่อทีนี่เห็นชัดเจนครับ
ก็
แตกด้วย อ่ะชูมือเรียบร้อยครับณรินทร์ผ่องหิรันครับชูมือให้กับทางด้านของซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าสิบเก้าครับ โอ้วันนี้เปิดหัวมาน็อกสามคู่รวดเลยคุณพิเชษฐ์ดูภาพช้าครับ
ครับ มาดูจังหวะนะครับฟันศอกขวาดอกนี้นะครับ มาเรียกเลือดไปก่อน ดูจังหวะที่หล่นลงไปนะครับเนี่ยครับโดนหมัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวดูอีกมุมหนึ่งนะครับ อ่า ดูครับโอ้โหล่วงลงไปนะครับเนี่ยครับ มา เจอพิษศอกนะครับก็เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดครับของซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ดเก้าเก้าชนะน็อกสามไฟติด